หน่วยที่สิบเอ็ด ก่อนเรียน หนึ่ง กฎหมายในข้อใดเป็นกฎหมายมหาชน กฎหมายการคลัง สอง ข้อใดเป็นลักษณะของกฎหมายมหาชน ใช้บังคับกับนิติสัมพันธ์ที่ไม่ต้องอาศัยความสมัครใจของผู้ก่อนิติสัมพันธ์ของอีกฝ่าย สาม กฎหมายรัฐธรรมนูญคืออะไร เป็นกฎหมายที่วางระเบียบในการปกครองประเทศ สี่ ประเทศไทยมีการแบ่งแยกกฎหมายมหาชนออกจากกฎหมายเอกชนอย่างชัดเจนในสมัยใด หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า ห้า ระบบกฎหมายไทยจัดอยู่ในระบบกฎหมายใด โรมาโนเยอรมติก หก ประเทศไทยมีการปฏิรูประบบระบบกฎหมายครั้งใหญ่ในสมัยใด สมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เจ็ด กฎหมายในข้อใดที่มีการปรับปรุงกฎหมายครั้งใหญ่ในช่วงต้นรัตในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ กฎหมายตราสามดวง แปด ก่อนมีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประเทศไทยนำหลักกฎหมายของประเทศใดมาใช้สอนในโรงเรียนกฎหมาย อังกฤษ เก้า เหตุการณ์ข้อใดที่ทำให้มีการพัฒนากฎหมายมหาชนครั้งใหญ่ในประเทศไทย การจัดตั้งศาลปกครอง พ.ศ. สองห้าสี่สอง สิบ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยได้รับอิทธิพลมาจากประมวลกฎหมายของประเทศใด เยอรมนี หน่วยที่สิบเอ็ด หลังเรียน หนึ่ง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยได้รับอิทธิพลจากประมวลกฎหมายของประเทศใด กไก่ เยอรมนี ขไข่ อิตาลี คคอควาย ฝรั่งเศส งองู อินเดีย จอจาน อังกฤษ ตอบ กไก่ เยอรมนี สอง เหตุการณ์ข้อใดที่ทำให้มีการพัฒนากฎหมายมหาชนครั้งใหญ่ในประเทศไทย กไก่ การปฏิรูประบบระบบกฎหมายในสมัยรัชกาลที่ห้า ขไข่ การร่างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คอควาย การเปลี่ยนแปลงการปกครองใน พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า งองู การเรียกร้องประชาธิปไตย สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก จอจาน การจัดตั้งศาลปกครอง พ.ศ. สองห้าสี่สอง ตอบ จอจาน การจัดตั้งศาลปกครอง พ.ศ. สองห้าสี่สอง สาม ก่อนมีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประเทศไทยนำหลักกฎหมายของประเทศใดมาใช้สอนในโรงเรียนกฎหมาย กไก่ ฝรั่งเศส ขไข่ อังกฤษ คอควาย เยอรมนี งองู สหรัฐอเมริกา จอจาน โรมัน ตอบ ขไข่ อังกฤษ สี่ กฎหมายในข้อใดที่มีการปรับปรุงกฎหมายครั้งใหญ่ในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ กอไก่ กฎหมายแพ่ง ขอไข่ กฎหมายพาณิชย์ คอควาย กฎหมายอาญา งองู กฎหมายตราสามดวง จอจาน กฎหมายจารีตนครบาล ตอบ งองู กฎหมายตราสามดวง ห้า ประเทศไทยมีการปฏิรูประบบกฎหมายครั้งใหญ่ในสมัยใด กอไก่ สมัยพ่อขุนรามคำแหง ขอไข่ สมัยพระบรมไตรโลกนาถ คอควาย สมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ งองู สมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จอจาน สมัยรัชกาลที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตอบ งองู สมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หก ระบบกฎหมายไทยจัดอยู่ในระบบกฎหมายใด กอไก่ คอมมอนลอว์ ขอไข่ โรมาโนเยอรมติก คอควาย ฮินดู งองู จารีตประเพณี จอจาน สังคมวิทยา ตอบ ขอไข่ โรมาโนเยอรมติก เจ็ด ประเทศไทยมีการแบ่งแยกกฎหมายมหาชนออกจากกฎหมายเอกชนอย่างชัดเจนในสมัยใด กอไก่ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ขอไข่ สมัยกรุงสุโขทัย คอควาย สมัยกรุงศรีอยุธยา งองู รัชกาลที่ห้า จอจาน หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศสองสี่เจ็ดห้า ตอบ จอจาน หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศสองสี่เจ็ดห้า แปด กฎหมายรัฐธรรมนูญคืออะไร กอไก่ เป็นกฎหมายที่วางระเบียบในการปกครองประเทศ ขอไข่ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่ง คอควาย กฎหมายเกี่ยวกับการสืบสันติวงศ์ งองู กฎหมายที่เกี่ยวกับระเบียบการปกครอง จอจาน กฎหมายที่เกี่ยวกับระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย ตอบ กอไก่ เป็นกฎหมายที่วางระเบียบในการปกครองประเทศ เก้า ข้อใดเป็นลักษณะของกฎหมายมหาชน กอไก่ ใช้บังคับกับนิติสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานของรัฐกับเอกชนในฐานะที่เท่าเทียมกัน ขอไข่ ใช้บังคับกับนิติสัมพันธ์ที่มุ่งประโยชน์ของเอกชนแต่ละราย คอควาย ใช้บังคับกับนิติสัมพันธ์ที่ไม่ต้องอาศัยความสมัครใจของผู้ก่อนิติสัมพันธ์ของอีกฝ่าย งองู มีลักษณะเป็นกฎเกณฑ์เฉพาะเรื่องเพื่อใช้กับบุคคลเฉพาะราย จอจาน สามารถตกลงยกเว้นกฎหมายได้ ตอบ คอควาย ใช้บังคับกับนิติสัมพันธ์ที่ไม่ต้องอาศัยความสมัครใจของผู้ก่อนิติสัมพันธ์ของอีกฝ่าย สิบ กฎหมายในข้อใดเป็นกฎหมายมหาชน กอไก่ กฎหมายแพ่ง ขอไข่ กฎหมายพาณิชย์ คอควาย กฎหมายการคลัง งองู กฎหมายอาญา จอจาน กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา ตอบ คอควาย กฎหมายการคลัง